ค่ะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ อินไซด์ยูทูบ นะคะกับคำถามนะคะที่ว่า คนติดตามกี่คนถึงจะได้เงินจาก YouTube นะคะคำตอบนะคะง่ายๆสั้นๆนะคะคนติดตาม 1,000 คนติดตามนะคะก็จะได้ เปิดสร้างรายได้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องมีชั่วโมงคนดูเราแบบชั่วโมงสาธารณะนะคะก็คือ 4,000 ชั่วโมงนั่นเองนะคะหรือว่า 240,000 นาทีนั่นเองนะคะนับจาก live stream นะคะไลฟ์สดแล้วก็นับจากยอดวิวยอดชั่วโมงที่ดูจากคลิปทั่วไปที่เราทำนะคะแล้วก็นับจากคลิป short ที่คนมาดูคลิกมาดูในช่องของเรานะคะไม่ใช่ short shell อันนั้นจะไม่นับชั่วโมงให้นะคะแต่ใครที่ทำ short นะคะแล้วคนคลิกเข้ามาดูแบบนี้นะคะชั่วโมงก็จะนับด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็นับจากอะไรอีกนะคะอันนี้คือนับ การนับชั่วโมงของ YouTube นะคนติดตาม ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปซื้อคนติดตามมานะคะระบบเขาก็จะทราบนะคะเขาก็จะค่อยๆคัดออกตัดออกนะคะวิธีการก็คือทำคลิปดีๆแล้วก็ให้มีคนติดตามแบบออร์แกนิกหรือว่าคนติดตามที่เขามาติดตามเราจริงๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับคลิปของเรากับช่องของเราแล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆนานาแบบนี้นะคะก็จะได้คนติดตามที่มั่นคงนะคะแล้วก็ที่เขาเรียกว่าซับหลุดคนติดตามหลุดอะไรอย่างนี้นะคะปัญหาแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ถามว่า ยอดคนติดตามต้องมีกี่คนนะคะยอดคนติดตามต้องมี 1,000 คนนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีครบ 1,000 คนแล้วคุณจะสร้างรายได้ได้ทันทีนะคะคุณก็จะต้องมีคนดูคลิปของคุณนะคะครบ 4,000 ชั่วโมงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณเก่งด้านไหนถนัดด้านไหนนะคะก็เอาส่วนเก่งส่วนที่คุณถนัดแล้วก็แบบนี้นะคะมาให้ความรู้กับคนอื่นหรือว่ามาแชร์มาแบ่งปันแล้วว่าใครที่แบบว่าชอบทำเรื่องสนุกสนุกตลกตลกแบบนี้นะคะก็ถ่ายวิดีโอทำเรื่องตลกแบบนี้คนก็จะชอบดูเช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากให้คลิปเราได้ค่า RPM ที่เยอะนะคะเราก็ใส่ซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะก็จะยิ่งได้ค่า RPM ที่เยอะขึ้นไปอีกนะคะอาจจะไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่ดูอาจจะเป็นคนฟิลิปปินส์หรือว่าคนต่างประเทศดูด้วยนะคะเป็นคลิปตลกตลกสั้นๆแบบนี้นะคะก็จะได้ชั่วโมงแบบ ได้เร็วเช่นเดียวกันนะคะเนี้ยเทคนิคเคล็ดลับการทำ YouTube แบบ build ชั่วโมงเร็วๆนะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ทำคลิปไลฟ์สดนะคะทำไลฟ์สดก็จะถ้าเราเล่าเรื่องตลกหรือว่าทำอะไรที่คนดูติดตามเราอยู่ตลอดนะคะ ที่คอยดูแล้วไม่หนีไปไหนหรือว่าเปิดฟังคลิปของเราตลอดแบบนี้นะคะชั่วโมงก็จะขึ้นเร็วมากๆนั่นเองนะคะนี่ก็คือการทำ YouTube แบบ เบื้องต้นนะคะ ขั้นตอนที่มันแบบง่ายๆเลย basic basic แล้วก็สำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ถ้ามีคำถามก็ฝากไว้ใต้ช่องคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมที่จะดูคลิปอื่นๆนะคะ ใน อินไซด์ยูทูป จะสอนการทำ YouTube เบื้องต้นเพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้ให้ได้ แล้วก็ไม่ผิดกฎ YouTube นะคะ โอเค วันนี้ต้องลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ที่ อินไซด์ยูทูป นะคะ อย่าลืมปักหมุดไว้ใครอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับ YouTube เป็นปัญหา YouTube ที่ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ ก็ส่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวสตาร์จะเอาคำตอบมาให้นะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ